ห้ามลง TikTok ใช่ไหม เคาะได้ไหม
ได้
เคาะงี้ได้ไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอ่ะ
เออ
ไม่ต้องพูด
ติ้วดิว ติ้วดิวเออ
อันนี้กลับบ้านได้ไหม
เป็นไงใส่แล้วเป็นไงมีพลังไหมรู้สึกไงใส่แล้วรู้สึกไงเอาหันหันหลังให้สัมภาษณ์หน่อยใส่แล้วรู้สึกไง อันนี้เป็นลูกอมหลวงพ่อปานรุ่นแรกกับลูกอมหลวงพ่อดูลูกแก้วหลวงพ่อดูรุ่นแรกนะหลวงพ่อดูจานยันไว้นะสักใส่แล้วรู้สึกไง พลังเป็นไง
แต่มันหนัก
เออแล้วมันเป็นไงความใส่ตอนแรกอ่ะ มันโล่งไหม ตัวเราโล่งไหม มันดีหรือไม่ดี
มันปวดคอ
มันรู้สึกยังไง
อยู่ๆมันปวดคอ
กับผีเยอะเลย
ใช่
เออ เอาเคาะหัวให้ แล้วใส่แล้วมันโล่งขึ้นไหมดีขึ้นไหม อ่าตอนนี้หายปวดยัง เป็นไง นะ นะ
พิจารณา
ไปทำบุญไปทำบุญให้งู งูอะเยอะเข้าใจไหม
ใช่ไหม
งูใส่บาตรสักสามร้อยนะ ให้งูพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด มีปอบนี่ดีกว่าปอบด้วยปอบด้วย งูปอบพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด เข้าใจไหม บางคนใส่ร้องเลยเห็นไหมเห็นในคลิปไหมถ้าผีเยอะนี่ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกลัวไงใช่ไหม เห็นไหมพอใส่พอใส่นี่มีอาการเลย เห็นไหมนี่เมื่อกี้ก็ร้องเหรอ อันนี้ไงเห็นไหมจะได้รู้ไงเอาเนี่ยอาการเขาออกแล้ว
หนักคอ
เห็นไหมลูกอมหลวงพ่อปานใช่ไหม ลูกอมหลวงพ่อปานถ้าเรามีผีอยู่นะ ปฏิกิริยาทันทีเลย ใช่ไหมผีจะทนไม่ไหวเลยใช่ไหม เออตอนนี้เป็นไง ปวดขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม พอคนอื่นใส่ไม่ปวดคนมีผีน้อยปวดไหมไม่ปวดไม่เป็นอะไรเลยจะเพิ่มพลังแต่ถ้าคนมีผีอยู่เยอะ คอจะโยกจะเยกจะเยกจะโยกเห็นไหม ไม่งั้นไม่งั้นเขาก็สิงกินตับไตไส้พุงเราตายหมดเลยดิจริงไหมนี่รู้เลยเห็นไหม เนี่ยรู้เลยเป็นไงตอนนี้เป็นไงอาการเป็นไง ปวดผีพญานาคไง พญานาคเลื้อยเลื้อยอยู่ในตัวใช่ไหม เออ อ้าวเดี๋ยวดูอาการนี่เป็นไงนี่อาการนี่ เออ จะได้รู้ไงใช่ไหม ไม่งั้นก็จะใช้ชื่อ บ้านไล่ผีได้ไงใช่ไหม เออจริงหรือเปล่า อยากให้ผีอยู่ในตัวเปล่า อยากไล่ไปเกิดดีไหมเออแล้วต้องไปทำบุญด้วย นะอ่ะดูดูดู เห็นไหม เอา นี่เพิ่งรู้จักวันแรกถูกต้องไหม
มาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกเอาเห็นไหม ทีนี้เราจะได้รู้ว่าตัวเรามีของไม่ดีอยู่ในตัวจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่รู้ เขาก็กินเรานิ่มเลย
เหมือนกันแหละ
<laughs> สิงนิ่มเลยกินตับไตไส้พุง
เหมือนกันแต่ถ้าคน คนที่นั่นเขาคงชอบหลวงพ่อปานมากกว่าเพราะหลวงพ่อปานเก่า
ทีนี้ร่างกายก็ยอบแยบแล้วใช่ไหม เออ เห็นไหมถ้าของแท้เนี่ยจะมีปฏิกิริยาทันทีเลย ลูกอมรุ่นแรก ลูกแก้วหลวงปู่ดูรุ่นแรกที่ท่านจารย์ เห็นไหมถ้าของแท้เนี่ยพลังมันจะ มันจะมีพลัง ของปลอมจะมีพลังไหมหัวจะโยกเยกไหม เออเอาอาการเป็นไงตอนนี้ปวดตรงไหน
หนูปวดมาก
ปวดมาก แสดงเขาสิงตรงหัวเข้าใจไหม เขาจะออกอาการเลย เออ แล้วก่อนมานี่ร่างกายเราเจ็บป่วยตรงไหนบ้างเนี่ย
ก็เป็น
เป็นจุดไหน
เป็น หนูเป็นทั้งตัว
อ้าว เห็นไหมเป็นทั้งตัว เป็นทั้งตัวเลย
หนูเป็นทั้งตัวเวลานั่งหนูนั่งกรรมฐานเนี่ยแล้ว
เออแล้วเป็นไง
ใจอ่ะมันจะแบบเหมือนมีจิตสองดวงอ่ะมันเป็นดึบดึบดึบ
เออ อีกจิตอีกดวงเขาจะทำอะไรเรา
ก็หนูก็ไม่รู้เขาคงทำร้ายเราแหละเพราะว่า
ทำร้ายเห็นไหม
มันเต้นอ่ะเต้นให้รู้เลยเหมือนมันจิตมันจะหลุดอ่ะแต่มันไม่หลุดแต่มันไม่ออก
เออ
พยายามนั่งยังไงก็ไม่หลุด
เห็นไหมบางทีทำบุญทั้งชีวิตเจ้ากรรมเขาจะปล่อยไหม
อืม
ไม่ปล่อยหรอก ต้องมาบ้านไล่ผีนี่
แล้ว แล้วพอ
<laughs> เออ
พอหัวข้ามหัวข้ามเนี่ยมันจะเหมือนอะไรยิบยิบไต่
เออ บางคน บางคนทำทั้งวันเนี่ยเห็นไหม
มันจะไต่มันจะไต่ยิบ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 
ไต่ฮะไต่ไงไต่จุดไหน
ตั้งแต่เท้าขึ้นมาเลยมันจะวิ่งขึ้นอ่ะ
อืม
มันจะวิ่งแบบวิ่งตลอดแบบช่วงเย็นๆอ่ะโพเพอ่ะ
คนไม่โดนไม่รู้ไง
จะเป็นตลอดเวลา
นี่คือความทุกข์ของพี่ครับ
แล้วพอตกกลางคืนถ้าเราโดนอ่ะมันจะมีทิ่มจึกจึกจึกรู้รู้สึกเลยว่าเขาทิ่มมา
มีความทุกข์
บางทีมันก็คันยิบยิบยิบให้เรารู้เลยว่า
อืม
เนี่ยมันคือมันไม่ปกติไงเพราะเรานอนปกติ
คนปฏิบัติก็ก็ก็จริงแต่ว่า
นี่อย่างพี่เขาไม่ได้มีของกันตัวมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมไม่มีของกันตัวมันก็ทิ่มจึ๊บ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 ของผีมันเจ้ากรรมก็
กรรมเก่า
มันทิ่ม
เข้าได้ตลอด
แล้วธรรมะมันไม่ช่วย
แต่มันทิ่มแล้วมันคือ
ใช่ไหม
มันไม่ช่วยไง
แล้วก็จะฝันเห็นคนที่แบบ
ช่วยแต่ว่าภาคภาคหน้า
ฝันเห็นเป็นไง
ทำ
แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ช่วย
คนทำอ่ะจะเห็น
มันทำของเรา
ใช่จะเห็น
ก็คือ
แล้ว
เออ
ทำกรรมแต่ว่าก็ต้องย้อนกลับมา
พอเรานั่ง นั่งกรรมฐานหนักๆแล้วกินน้ำมนต์เข้าไปเนี่ย
ถ้าเราไม่แก้กรรม
อืม
มันจะวิ่งขนลุกพอขนลุกปั๊บเนี่ยมันจะลุกทั้งตัว
อืม
คือนั่ง นั่งกั้น
สอง
ลมหายใจอ่ะ
อืม
สอง
ใช้คาถาสารพัดอ่ะที่จะหามา
ไม่ออกหรอก
นั่งไม่ออกแล้วพอแต่มันจะหลุดมันหลุดแล้วเดี๋ยวมันก็ทำใหม่แล้วมันก็จะเปลี่ยนคนใหม่
มีทาง อืม
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
หนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดไม่หลุดแต่หนูเบาพอนั่งปั๊บมันจะเบามันจะหลุดวิ่ง
แค่ ปีกว่า
แล้วเดี๋ยวพอนั่นมันมาใหม่เปลี่ยนท่าใหม่
เห็นไหมพอพอ
ก็เปลี่ยน
พอเสร็จแล้วมันก็มาอีก
เดี๋ยวยาก
มาอีกใช่นะ
มาอีกมาอีกมาอีก มันก็ทำเรื่อย
มันไม่หยุด
ไปเท่าไหร่รับตังค์ให้เขาก็ไม่ได้
เข้าใจไหม
แล้วจะเห็นคนทำ
ถ้าเราต้องจ่ายไป
นี่ครับ นี่เพิ่งเจอครั้งแรกใช่ไหม
จ่าย
เออ
ยาม
เบาลงไปหน่อยยัง ร่างกายจุดอื่นๆเบาลงไหม
ก็เริ่มเบา
ได้ทำได้แต่ไม่จ่าย
เริ่มเบาขึ้นเห็นไหม พระก็จะแผ่ให้ แผ่ให้ แผ่ให้ เบาลง เบาลง ดีกว่าเดิมยัง เออ เอา เอาหัวไป
น้ำมันต์เลยทีเดียว
นี่โชคดีนะ
เดี๋ยวมองไม่ทัน
อ้าวเคาะ
คุยคุยตั้งแต่เล็กนะน้ำมันต์
อ้าวเบาเบาลงแล้วนะ อ้าวหันหันหลังกันเบายังไงอ่ะเล่าให้ฟังดิ เออเป็นมากี่ปีแล้วที่หนักทั้งตัวเป็นทั้งตัวเนี่ย เป็นจุดไหนนั่งมาเอาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังปวดตรงไหนบ้างก่อนมาเนี่ย
ก่อนมาเนี่ยหน้าอกจะเยอะ
หน้าอกเยอะ
แล้วก็ ช่วง
มีเข็มทิ่มตรงไหนที่บอกอ่ะ
ทิ่มทั้งตัวบางทีมันนึกอยากจะทิ่ม
มีอะไรทิ่มทั้งตัวเหมือนโดนโดนเข็มทิ่มอ่ะ
มันเหมือนเข็มทิ่ม มันเหมือนเข็มทิ่มอ่ะทิ่มแล้วแบบ
โดนตะปูโดนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
ทิ่มแบบแรงอ่ะแรงจนบางครั้งเรานอนสะดุ้งปวด
เจ็บปวดไหม ปวด
สะดุ้งเลยอ่ะมันนอนแบบ
นอนหลับไหมทั้งคืนเนี่ย
ถ้าวันไหนก็ทำหนักๆอ่ะ จะจะนอนไม่หลับ
อ่าเป็นมากี่ปีแล้วเขาทำมากี่ปีแล้ว
จะนอนไม่ได้ โดนมายี่สิบกว่าปีพศ
โดนมายี่สิบปีทรมานไหมเหมือนโดนหลับแล้วโดนเข็มทิ่มทั้งวันอ่ะ
ทรมาน บางคืนก็นอนไม่ได้เลยบางคืนตีสามนอนไม่ได้
เออ
รักษามาทั่ว
นี่มากันกี่คน ไปไปมากี่ที่แล้ว
โดน โอ้ยเยอะ
โอ้โหหนูไปจนหมดตังค์แล้ว
เยอะ
อ่ะ
จริง
ไปจน
เยอะแล้วไม่
หนูโดน
หมดตังค์
ใช่หนูโดนยาสั่งกิจการล้มหมดเลย
อ้าวโดนยาสั่งด้วย
หนูว่าโดนยาสั่ง
รู้จักยาสั่งไหม ยาสั่งอ่ะใช่ไหม
ใช่
ยาสั่งนี่เขาทำให้ตายได้ภายในสามวันเจ็ดวันนะ
ใช่
ไปกินของที่เขาสั่งไว้อ่ะใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยเนี่ยเขาเรียกไสยศาสตร์ล้วนๆเลยจริงหรือเปล่า
หนูไปกินหมูข้าวเหนียว แล้วทุกวันนี้หนูก็กินอะไรก็ติดคอ
เออ
แล้วก็เป็นตกขาวก็เลือดไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อ่าเห็นไหม
ไปหาหมอบอกว่าเป็นมะเร็ง
คนไม่เป็นไม่รู้จริงไหมคนเป็นเขาทุกข์
อันนี้ก็โดนค่ะโดนยาสั่งครอบครัวหนู
อ่า ใครรู้จักยาสั่งไหมยกมือรู้จักกันไหมเนี่ยยาสั่ง
เราสั่ง
ฮะ รู้จักยาสั่งไหมเป็นไสยศาสตร์นะ
ใช่ยาสั่งมันไสยศาสตร์
เขาสั่งให้กินเขาจะรู้เลย ให้ให้เดินกี่ก้าวตายใช่ไหมให้กินนั้นๆแล้วตายใช่ไหมให้ตายวันนี้วันนู้นวันนั้นวันพรุ่งนี้ได้หมด
ใช่ จริงเรื่องจริง
อ่าเรื่องจริงไหม
พอหนูกินข้าวเหนียวหมูไปใจหนูสั่นแบบใจจะขาดเลย
อ่าเห็นไหม
แล้วเสร็จแล้วแฟนหนูก็ไปเอารางจืดมาต้มกินก่อนเริ่มต้นเพราะหนูไม่รู้
โอ้ย ก็อย่างน้อยก็เบาบางอ่ะนะ
ใช่ก็กินกับแฟนไม่หายค่ะ
แต่ไม่หายหรอกจริงหรือเปล่า ไม่มีหาย
นี่ก็ไปนอนอยู่เอกชนสมิติเวชหมดไปล้านกว่าค่ะ
อ้าวทีนี้จะได้รู้ไง
เนี่ยล้านกว่านะ
หมดเป็นล้านกันทั้งนั้นมาหาผมผมช่วยฟรีถูกต้องไหม
แล้วกิจการหนูบ้านหนูสามหลังไม่เหลือขายหมดทุกอย่างไม่เหลือ
ดีใจไหม เออ เออ นี่บ้านเก่าสมัยบ้านเก่าบินมาทุกประเทศเลยนะ
จ้ะ
นี่ผมเพิ่งย้ายมามาบ้านเก่ามันเล็กไง
จ้ะ
ย้ายมาบ้านซื้อบ้านใหม่ซะเลย
จ้ะ
ดูแลจะได้ช่วยฟรีตลอดชีวิตดีไหม
ดีจ้ะ
เออเอา จะได้รู้ไงว่ามันไม่ได้หายไม่ได้หายอย่างที่คิด
ไม่หายค่ะหนูไปทั่วทุกที่
ไม่หาย
นี่ไปหาอาจารย์เก่งๆมาหมดแล้ว
เลย ใช่ค่ะ
นี่ผมมาเจอผมวันแรกถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเจริญพรนะไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วตัวไปตัวมาแล้ว
จ้ะ อย่าเพิ่ง
พูดเล่นพูดเล่น โอเคเบายังอ่ะ
ก็เบาขึ้น
จบแล้วนะ